สวัสดีครับ พี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมากันนี่หาเฮ็ดหน้าที่ทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกพี่น้อง คนน้อยเขาก็ตื่นยามมื้อเช้า เลียนไปหยิบมาม่ามาให้พ่อว่า มาม่ามาม่าว่าซั่นพี่น้องอยากกินมาม่า เอากินแต่เช้าเลยติจัดไว้หั่นดอก แต่ว่าก็สิต้มแล้วก็เดี๋ยวไข่ใส่ให้นำถ้าเอาไข่ขาวใส่น่ะนางสิบ่กิน ต้องรินไข่ขาวออกเอาแต่ไข่แดงใส่ให้เด้อพี่น้อง ถ้าอยากกินบ่ได้ยากบอกกินโลด หิวโลดแหละ ก็สิได้ไปเฮ็ดให้กินแต่ก่อนสิไปเฮ็ดให้กินดีมาตอบคอมเมนต์อันนี้เพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> ก็เห็นแล้วก็อยากหัว คอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็ว่าถ้าเป็นห่วงลูกจริงๆก็ต้องเอาใจใส่มากกว่านี้นะแล้วก็เว้าดีแล้วก็ถามดีนะ ถ้ารักลูกจริงก็ต้องความหมายคันเว้าเป็นอีสานก็ แต่ฮักลูกแพงลูกอีหลีก็ต้องเอาใจใส่ดูแลให้อย่างดี ข้อยก็คิดว่าข้อยกับน้องมนต์นี่ก็เอาใจใส่เต็มร้อยเอาเด้ครับ เฮาก็เลี้ยงคือชาวบ้านเขาเจ้าเลี้ยงทั่วไปหมด คันว่าถ้าเขากินหยังพ่อแม่สรรหาได้อยากให้กินซ้ำพ่อแม่หาให้กินได้เนาะ ตามภาษาชนบทวิถีชาวบ้านนอกเขา ก็เลี้ยงปกติ เฮ็ดให้ทุกอย่าง แต่การพัฒนาการของเขามันก็ขึ้นอยู่นำ โตของเขาเองนำเด้อันนี้พ่อแม่ก็บ่สามารถหมอก็พาไปหาหมอ คุณครูเรียนพิเศษก็พาเอาไป เรียนปกติก็พาเอาไป ของแบบนี้มันต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะต้องค่อยเป็นค่อยไป อืม ขนาดหมอค่อยไปเนาะอันเพิ่นก็ยังว่า อ่าหมอก็ ทำตามขั้นตอนให้ โน่นนี่นั่นน้องเขาก็ไม่ได้เป็นมากเพิ่นก็เอาแต่ยาเวลาน้องบ่นิ่งก็เอายาให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นนอนยามมื้อแลงเนาะ ก็บ่ได้ถึงกับว่าสิรุนแรงเพิ่นว่าเฮาก็ต้องเอาความเพิ่นไปหาคุณครูคุณครูก็ว่าน้องก็พัฒนาการได้ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นข้อยก็ตามคุณครู พ่อกับแม่ก็เฮ็ดไปตามวิธีชาวบ้านเลี้ยงล่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดให้ดี เอาเป็นว่าผู้ข่อยฮักลูกผู้ข่อยผู้ข่อยเต็มที่สนับสนุนเขาเฮ็ดทุกวิธีทางเนาะ ข้อยก็ตอบได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอาเป็นว่าผู้ข่อยก็เอาใจใส่เต็มร้อย อย่าเอาใจใส่จั่งใดอีกล่ะมันเฮ็ดจั่งใดล่ะว่าเขาบ่ได้กินหยังคือคนอื่นกินแต่มาม่ากินแต่ไข่ ซุมื้อนี้นางพัฒนากินไก่ขึ้นมาเด้ เออไก่ทอดไก่ เค เอฟ ซี ก็กิน เอออิหยังก็กินเออบางบางที่แกงหน่อไม้ก็อยากกินก็กินพี่น้อง อันนี้เขาก็บังคับลูกบ่ได้ขนาดว่าคันเขาบ่กินเอาเด้เขาเขาแอะโลดเด้ น้องมันน่ะเอะโลดอืมน่าลูกเนาะ คันว่าเขาบ่อยากกินก็แอะขึ้นมาโลดพี่น้องเอ้ย แล้วเรามีกองแต๊กมันนี่มันมาตอบเล่าเนาะว่า ข่อยตัดหญ้ามื้อนั้นเนาะเห็นคนเห็นข่อยท้องอ้วนเนาะท้องข่อยมันอยากใหญ่เพิ่นบอกว่าท้องกี่เดือนแล้วว่าซั่น <laughs> อันนี้ข่อยก็อยากหัวพี่น้องอยากเฮ็ดก็ว่าจั่งใดเขาก็เลยอยากบอกให้พี่น้องฟัง ยังซี่ล่ะ อันมันตลกกว่าคือจังใดพี่น้องคือจังมันถามว่าท้องกี่เดือนแล้วเลยว่าซั่นน่ะ ปกติบอกว่าใกล้คลอดเท่านั้นแล้ว <laughs> ก่อนเนี้ยมาเศร้ากูมือเอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินในมาหน้าก่อน ลองนั่งมันก็สูงสูงเลยพี่น้อง อยากนั่งแบบนี้เฮ็ดจังไดนะเขาก็เลยต้องตามใจว่าท่านบ่กินได้ค่อย อืม กิน อืม อืม กินน้องมาหน้าเลยพี่น้องเด้อ ขยับไว้ใกล้มาได้ อืม อืม เออ อืมใส่ไข่ให้นำ แต่ไข่ขาวก็ต้องได้ลอกออกเลยพี่น้อง ไข่ขาวก็จำเป็นต้องลอกออก ว่าซั่นบ่กินได้ค่อย เอาแต่ไข่แดงอย่างเดียวเขาไปตีใส่ให้มัน สีมันเลยงาม คันมีไข่ขาวก็บ่กินเลย อืม อืม เออเก็บแห้งเลยต่อไม่ได้เก็บ เอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาทิ้งไป กิน นั่งบนกระตุ้นสูงซะ นั่นกับว่าย่อม อืมเอาเก็บรถ ต้องเอาเข้างี้ไว้เออมันจะได้ไม่ปลิว หมุน อืม นั่งกิน อืมน่าอร่อย พอลวกเส้นให้มันนุ่มๆเลยนะ มันกินง่าย กินไป ก้มโพดว่า แต่มันก้มหลายก็เอามันนี่พอขึ้นมาให้อีก อืม อืม เออ เอากระดาษเจ้า อืม เป็นก้มโพดไปลง บอกให้ยับกล่องไปไหนก็ได้นี่ เออเอา หลายสเต็ปเลย เออง่ายขึ้นกว่าเก่า อืม กินให้อร่อย แล้วพ่อไปเอาอะไรก่อนเอาน้ำให้ กินไป ไม่ว่าจะยังไง ก็ต้องให้นั่งกินก้อนพี่น้อง น้ำก็ว่าเอาน้ำเย็น เอาน้ำปกติ น้ำธรรมดา กินน้ำ เออเช็ดปากด้วย ก็ต้องกรองน้ำธรรมดาให้ เพราะว่าอากาศร้อนมันนอนใส่แอร์ นอนใส่แอร์แล้วก็เจ็บ กิน สวัสดีเด้อครับพี่น้องครับ กินไป เออ แซ่บเลย พ่อนะ ไข่ขาวมันตอนไข่ปอกนะ ก็ที่ลิ้นเนี่ยมันออกเป็น แปะหมดพุ่นละเอาตะไคร้แดงมาถิ่มลงนี่แล้วก็คนๆใส่กัน คนนี่คือว่าตอนน้ำร้อนน้ำเดือดแต่ว่าเป็นน้ำเย็นนะ เดี๋ยวมันสุกไปละกินแล้วนี่ ตึ๊บ อืม อย่าให้มันหก อืมหกเลยของหมดนะ อืม ขยับมาใกล้ก็ได้เออ เออ นี่มันหยดใส่ตัวเองเห็นไหมเนี่ย แต่พ่อต้องหาผ้ามา มาโรองให้ มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกผ้ารองนี่หน่อย อืม เออ เออลองไว้ เออ เอา อืม หยุดใส่ขา แทบขาดบ่ อืม กินน้ำกินน้ำ ปากกระเสียแม่เนี่ยนะ แล้วเราก็บ่ใส่หรอก อืม นางหน่อยมันก็ดีว่าหยดใส่ขา อืม อืมไม่หยดใส่ขาจะได้ไม่แสบยามนั้นนะ วันนี้พ่อซื้อผ้ากันเปื้อนมา แต่พ่อชอบกินอาหารแบบนี้ต้องมีผ้ากันเปื้อน จะกินแล้วใส่เลย นี่ซดน้ำด้วยนี่ ซดน้ำอร่อยนะ อืม
อืม
อร่อยไหม
เผ็ดนะไม่เผ็ด
โอ้เผ็ดบ่ลูกมาก็มาม่ารสนี้อยากเผ็ดเนาะ อืม มาม่ารสนี้ก็เธอเลือกเอง <laughs> แสดงว่ามันอยากเผ็ดจังหน่อยพี่น้อง ผ้าผ้าเช็ดปากกระดาษเช็ดปากสีขาวเออเช็ดปาก เช็ดเลยเออ อืม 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 โอ้กระย้อนเพิ่นบ่ค่อยสดน้ำมันบ่แม่นอันอันก็อันเหลียงๆเด้มันเป็น รสนี่พี่น้อง อืม มันเป็นรสอันนี้ มันเลยเผ็ด อ๋อเพิ่นเอาแม่เพิ่นได้ซื้อมาไว้น่ะ แม่เพิ่นได้ซื้อมาไว้กิน อืมลูกก็อยากกินน้ำรสของเพิ่นเพิ่นบ่อยากบัดนี้เห็นแม่กินมันก็อยากกินรสนี้ อืม อืมอืมกินลูก กินเยอะๆอืม <laughs> เผ็ดเผ็ดแต่ก็อยาก กินแล้วแล้วกินนมจืดเข้าไป เดี๋ยวพ่อเอานมจืดให้กินพ่อจะได้ไม่เจ็บท้อง ให้น้ำมันหยดก่อนเออค่อยเออเป่าให้น้ำหยดก่อนค่อยกินใจเย็นๆ พ่อกินด้วยกินด้วย <laughs> ทำได้ให้กินเพิ่นมากินแบบนี้ <laughs> มา กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย <laughs> เป็นว่าไอ้บัวได้ป่ะเนี่ยมากินหน่อยกินหน่อย เอา <laughs> ไอ้กินหน่อยกินหน่อย <laughs> มันเผ็ด ถ้าเพิ่นตีญาติกินเนี่ยเพิ่นสิบ่อยากกินเนาะเพิ่นอยากให้เฮากิน โอ้กินน้ำเยอะเออจะได้ขับถ่ายดี ก็คอยบอกคอยสอนไปพี่น้องก็เริ่มรู้เรื่องขึ้นแน่รู้เรื่องบ่รู้เรื่องแน่ก็ยังใครกว่าเก่า เขาเป็นจังซี่แล้วเนาะเออรู้จักกับมือรองถูกต้องเก่งมากเออรู้จักกับมือรอง เดี๋ยวพ่อนะซื้อจานเล็กๆมาให้ทำอย่างนี้ก็ได้ลูกมานาทำอย่างนี้ก็ได้นะลูกนะ มานาก็ตักมาแล้วก็เอามาลองอย่างนี้นี่ลองนี้แล้วก็กินเลยอืม อืม เออเอาไปทีละสเต็ปเอาจับเอาเออแล้วก็ตัก ตักมาอันนี้ลอง นี่ตักนี้ ตักนี้มาใช่ไหม มานาก็ขึ้นมาลองตรงนี้ อืมลองตรงนี้เรามานาก็กินเอาลูกกินจับกินเออ กินนะจะได้ไม่หยดใส่ตัวเอง เออ พ่อก็ลืมสอนแบบนี้ เออ เอา เออ ต้องซื้อจานเล็กๆกว่านี้หน่อย เอาตักมา เออ คอยบอกไปแล้วพี่น้องเลย เรียนรู้ไป เพราะว่าเขากับเขากับพัฒนาการช้าคือว่าล่ะ กันคน แบบตัวยงอะนะ อันนี้ไปเปรียบเทียบเล็กน้อยปกติมันก็ยากพี่น้องก็ต้อง อ่ะโอเคอิ่มแล้วใช่ไหมงั้นก็บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายแล้วโอ้ยังไม่อิ่ม มันเป็นเที่ยงผมก็ค่อยใส่เที่ยงพี่น้อง อืมโอ้โห เก่งมาก ไปเดี๋ยวจะเอานุ่มจืดในบนรถนี้มันก็จะ มีเผ็ดเนี่ย อิ่มยัง บาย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 นะ
นอน
เออนอนก็สวัสดีจ้าบายบายไม่อยากเห็นพี่น้องเอาบายบายกัน แล้วแต่อารมณ์ โอเค